สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามากินกับตัวนี้นะครับ กับไอติมนะครับ บ้านยานีนะครับ ตัวนี้นะครับออกครัวคุณต๋อยด้วยครับเพราะพี่อันอยู่ในงานนะครับ ของครัวคุณต๋อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับ มีหลายร้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลองเทียร้านก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นไอศครีมนะครับ นี่แบบโบราณนะครับ นี่ก็อยู่ในมือพี่อันแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันข้างล่างนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่นะครับในโซนที่กินได้นะครับงั้นเรามาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็อย่างนี้นะจ๊ะตรงนี้เป็นวอฟเฟิลนะครับ ก็ราคาจะแพงขึ้นมาอีก10 บาทนะครับเพราะ60 บาท ถ้าเกิดเป็นแบบ50 บาทนะมันก็จะเป็นแบบกระดาษนะครับ ก็พอเป็นแบบกระดาษปุ๊บมันก็จะกินไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่มอีก10 บาทนะครับ ลองชิมดู แล้วตัวนี้นะครับเป็นไอติมนะจ๊ะนี่ครับปึ๊บนี่แล้วก็มีนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้างในเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นไส้เสาวรสนะครับ นี่เดี๋ยวลองชิมดูนะ เพียงให้เขาราดซอสสตรอเบอรี่ด้วยนะ โอเคครับ รสชาติใช้ได้เลยอ่ะ เฮ้ย สมแล้วนะครับ ที่ออกรายการครัวคุณต๋อยนะครับ ไอ้นี่เขาโอเคนะ อันเนี้ย ที่มันเป็น ขนมปังกรอบนะ อันนี้คุ้มเลยนะที่เพิ่มอีก10 บาทครับ เดี๋ยวคราวนี้ลองชิมนะครับ กับไอ้ตัวสีเขียวนะครับ ก็คือชาเขียวนะจ๊ะ เฮ้ย ตัวนี้ทำดีมากนะครับ เนี่ยคือว่า ความจริงอ่ะ พี่เป็นคนชอบกินไส้ผลไม้นะครับไอ้พวกเนี้ยอันนี้ก็คือมันจะมีไส้สับปะรดนะครับแล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ที่เหลือที่มันเป็นไส้พวกผลไม้เนี่ยก็คือเสาวรสนะครับก็เลยได้เสาวรสมาแล้วก็นะเป็นชาเขียวแล้วก็มีเผือกด้วยแต่ว่าพี่อันไม่ชอบเผือกก็เลยตัดเผือกออกเฮ้ยตัวนี้ทำดีมากอ่ะคือว่า เกรดพอๆใกล้ๆน้องๆสวินเซ่นเลยครับก็คือตัวเนี้ย มันจะได้ในเรื่องของความเปรี้ยวนะครับเนี่ยเป็นไอติมเนี่ยครับ แบบลักษณะโบราณอ่ะก็เป็นพวกกะทิใช่ไหมครับแล้วข้างในเนี่ยไอ้ไส้ตรงเนี้ย เฮ้ยมันเป็นเสาวรสอ่ะแล้วเสาวรสที่ออกเป็นความเปรี้ยวแบบที่ว่ากำลังพอดีอ่ะเฮ้ย ไม่ เปรี้ยวแบบ อะไรขึ้นมาครับ ชาเขียวอ่ะ ก็ได้รสชาติของชาเขียวมา ที่กำลังแบบตรงตัวกลมกล่อมอ่ะคือ ใกล้เคียงกับสวินเซ่นอ่ะคือประทับใจอ่ะ แต่ราคาสวินเซ่นตอนเนี้ย ลูกหนึ่ง60 บาทนะครับไอเนี้ยทั้งอันเนี่ย60 บาทนะครับเฮ้ยคุ้มมากคุ้มมาก ทำราคาใกล้เคียงกันในราคาที่ถูกกว่านะ แล้วก็เนี่ย กรอบแต่ว่า อันเนี้ย ยังสู้ในส่วนของที่เป็นสวินเซ่นไม่ได้เพราะสวินเซ่นเนี่ยเขากรอกปากเราก็พูดตรงแต่ไอติมใกล้เคียงอ่ะแต่อันนี้ยังห่างชั้นอยู่นะครับก็ ต้องเอาความจริง และส่วนของที่เขาเลยนะครับก็จะดูธรรมดานิดนึงนะครับเนี่ย เป็นเพราะคอมเฟกนะ ใช้ได้ดีเลยล่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบนะครับ แบบเรียกว่า เป็น ไอติมแบบผลไม้อ่ะเช่นว่าไอ้ตัวเนี้ยโอเคเลยทำแล้วได้ ผลไม้ได้เข้าถึงมาก ชาเขียวก็เข้าถึงนะครับ อร่อย น้ำบอกนะ ผมบอกนะ ตอนแรกนะครับ เขาอะ ราดเฉพาะนมข้นหวานอย่างเดียวนะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมขอเพิ่มนะครับเป็นสตรอเบอรี่นะครับเขาก็เพิ่มให้นะครับก็ถ้าเกิดราดพวกยำสตรอเบอรี่นะครับในที่มันเป็นเนี่ย รสไอติมผลไม้มันจะอร่อยมากขึ้นนะครับนี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงหลังอะพุ่งตรงนะ พี่อันประทับใจนะครับในสินค้าที่ คนไทยทำมากนะ ว่าอะไรครับมันเนี่ย60 บาทอะ เราซื้อสวินเซนได้ลูกเดียวได้จากของไทยได้ขนาดเนี้ย แต่ว่า เราพุ่งตรงไงเราได้ 90% ของเขาอ่ะ อร่อย ลืมถามว่าเขาอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวขึ้นไปถามดีกว่านะครับ อร่อยอร่อย ครัวคุณต๋อย ของที่จังหวัดแม่จัดมา3 วันละ แม่เพิ่งได้มานะครับ ไม่ว่างจ้ะ แล้วได้อย่างเดียวเนี่ย ยังไม่ใกล้เคียง Swensen's นะครับไอ้ที่มันเป็นเนี่ยไอ้วางเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แบบ เหมือนได้พวกอะไร โคนแบบอันถูกๆนะครับมันก็มีการอัปเกรดขึ้นมาแต่ว่า เนื่องจากพี่กิน Swensen's บ่อยไงท่านก็จะรู้นะครับว่าโคนแบบนี้เป็นยังไง นี่แต่ใกล้เคียงกับ Swensen's มากอ่ะประทับใจประทับใจเอา เรื่องนึงคือ ไอ้ที่มันโรยนะจ๊ะก็อาจจะพูดตรงว่าลูกเกด Swensen's ไม่ได้เพราะเขาใช้แบบอะไรไอ้เนี่ย เห็นไหมครับ เขาใช้คอนเฟกแบบธรรมดา ทั่วไป แต่ไอติมแบบใกล้เคียง Swensen's สูงมากอันนี้สู้ Swensen's ไม่ได้ก็มีแค่ น่ะไอตัวเวเฟอร์กับไอของราด เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนไทยทำของเก่งอ่ะชื่นชมนะครับชื่นชอบ อร่อย เฮ้ยจ้า หมดจ้ะอร่อยจริงๆครับ สำหรับที่ ออกรายการครัวคุณต๋อย โอเคครับถ้าจบคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ